เราจะปรับตัวเข้ากับ ในขณะนั้นยังไง เพราะโดยปกติฝนตกมายังไงก็เปียก ยังไงก็แฉะ แต่เรา จะปรับตัวเองให้พร้อมกับแต่ละขณะได้ยังไง อันนี้ เราต้องกลับมา ศึกษาเรียนรู้ตนเหมือนเดิม ทำยังไงให้ตัวเองพร้อม รับมือกับทุกสถานการณ์ ทำยังไงเราถึงจะพร้อม เราก็ต้องมาฝึก ฝึกสติ ที่พร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ให้ได้ ฝึกสติ ให้มีกำลังพอที่จะรับมือ กับเรื่องราว ที่ผ่านมากระทบ ก็เหมือนกับเวลาฝนตก เวลา ร้อน เวลาหนาว ครูบาก็เห็นประโยชน์ของสติตัวนี้นะ เพราะถ้าเกิดเราสามารถฝึก ตัวเองให้มีสติ และทำให้สติมีกำลังได้ เราจะอยู่กับสถานการณ์นั้นๆได้ โดยที่ไม่เดือดร้อนเหมือนเดิม มันแปลกตรงนี้แหละ เมื่อก่อนถ้าฝนตกมาอย่างนี้ แฉะลื่นมากขนาดนี้ มักจะตีโพยตีพาย แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไป แทนที่เราจะไปตีโพยตีพายเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่มันเป็น เราจะเห็นธรรมชาติเขาเป็นอย่าง ที่เขาเป็น แต่เราจะมาเฝ้าระวังใจตน อันนี้ก็แปลกนะ ทั้งที่เมื่อก่อนครูบาไม่ได้เป็นแบบนี้ เวลามีอะไรมากระทบไม่ไหวจริงเวียง กระแทกสวนกลับ นั่นคือโดยอัตโนมัติ แต่ทุกวันนี้กลับ เริ่มจะมองทุกอย่าง อย่างที่มันเป็นมากขึ้น ทำใจยอมรับกับมันได้ง่ายขึ้น อยู่กับมันได้ง่ายขึ้น จากแค่ หายใจเข้าเอาความรู้สึกจับตาม จากแค่หายใจออกเอาความรู้สึกจับตาม จากแค่วิธีง่ายๆนี่เองนะ สามารถเปลี่ยนตัวเองได้ขนาดนี้ก็ยังงงตัวเองอยู่นะ